สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักที่เคารพทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวนะครับผม มื้อนี้กับพ่อใหญ่เชิญกับมาพ้อกันอีกไหมครับ ก่อนเลขสิออกครับ พี่น้องวันที่ 31 เลขก็สิออกมื้ออื่นวันที่ 1นะครับวันที่ 1 เดือน 8 หรือเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2564ครับพี่น้อง ตอนนี้ พ่อใหญ่เชิญที่มาทวนนะครับ สิมาทวนตัวเลข ทั้งสองอาจารย์นะครับ แล้วก็เลขฝันนะครับ เลขฝันของพ่อใหญ่เชิญนะครับ ฝันมา หลังเลขออกพุ่นละครับ หลังเลขออกเมื่อกี้มือสองมือสามมือกับฝันครับ แต่ ก่อนมาคุยกันกับ ให้พี่น้องที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามให้พ่อใหญ่เชิญนะครับ เป็นกำลังใจครับผม กดติดตามกดแชร์ไปในกลุ่มครับ ไปในกลุ่มใดก็ได้ครับ กลุ่ม Facebook หรือกลุ่มไลน์ของหมู่พวกกันนะครับ ของเพื่อน นะครับ ก็ให้ซอยกันตรงนี้นะครับ ใกล้ที่เต็มละมื้อนี้ก็น่าสิเต็มนะครับ กฎของ YouTube นะครับมื้อนี้ก็สิเต็ม4,000 ชั่วโมงครับ แต่ว่า ยอด Subscribe หรือยอดติดตามก็ยังบ่ทันถึงดีครับ ยังเหลืออีก 30 กว่า sub ครับพี่น้อง ก็ซอยกันเนาะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม พ่อใหญ่เชิญกับพยายามสิหาเลขดีๆ คลิปดีๆ เอามาฝาก พี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ คิดถึงครับพี่น้องฝั่งลาว สักมื้อหนึ่งสิต้องได้ลงไปครับ แต่ทีนี้ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับ เพราะว่า โรคโควิดระบาดเหลือเกินในประเทศไทย รู้สึกว่าติดอันดับหนึ่งแล้ว อันใหม่นี่คือ ผู้ติดเชื้อรายใหม่คนใหม่เนี่ยรู้สึกว่า อยู่ตอนนี้อยู่ที่รู้สึกว่าสิเป็นอันดับหนึ่งแล้วล่ะ บ่แม่นอันดับที่ท้ายๆแล้ว ก็ ฝากผู้นำนะครับ ฝากผู้นำประเทศนะครับ ถ้า ให้เบิ่งแหน่ถ้าว่าบ่ไหวแท้ๆก็ให้คนอื่นเขาเข้ามา บริหารเถอะ เพราะว่ามัน ลำบาก กับ ผู้ที่ติดเชื้อผู้ที่ตายรายวัน ตายมื้อหนึ่งก็มื้อละ100กว่าคน100กว่าคนก็บ่ธรรมดานะครับ หลายกะด้อ ติดเชื้อมื้อหนึ่งตกเดี๋ยวนี้ กำลังสิทะลุ 20,000 แล้วครับ มื้อนี้ยังบ่ได้ผลเที่ย อีกหน่อยเดี๋ยวก็มาดอก แต่ว่าบ่น่าต่ำดอกหมื่น หรือ 16,000 16,000 17,000บ่น่าต่ำตรงนี้นะครับพี่น้อง มาเฮามาเข้าเรื่องกันเลยครับ จะสรุป ให้นะครับ สรุปให้คือ ทั้งสองอาจารย์แล้วก็บวกด้วย ของพ่อใหญ่เชิญที่ฝันนะครับ เอาเฮามาเริ่มกันอยู่ที่ของพระอาจารย์อภิชัยหรือว่า พระอาจารย์วัดหนองปรือบุรีรัมย์นะครับ กสิมีเลขวิ่งกสิมีอยู่ที่ เลข2กับ6นะครับ เลข2เลข3โตเนาะเลข3โตกสิมี381ครับ เลข2โตเพิ่นให้เนาะเลข2โตเพิ่นให้ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะที่บนล่าง ก็แล้วแต่สิไป เล่นกันครับแล้วแต่สิไปเล่นกัน ครับแต่ก็เป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางคำว่า 100% บ่มีดอกครับ 100% บ่มีดอกเห็นว่า 100% นี่ไปหมด <laughs> ก็สิมี16นะครับเลข2โตเนาะเลข2โตที่มี16 26 36แค่นี้ครับของอาจารย์อภิชัย วัดหนองปรือ นะครับ ถ้าแม่นว่า อยากสิ ทำบุญสร้างเมรุแล้วก็ กำแพง วัดนะครับก็ ให้โทรมาได้นะครับโทรมาได้ใน เบอร์โทรของพ่อใหญ่เชิญเนาะครับเบอร์โทรของพ่อใหญ่เชิญ พ่อใหญ่เชิญก็สิเป็นสะพานบุญร่วมเอาไปสร้างเมรุนำกันครับ จะได้มีบุญ อยู่นำกันนะครับพี่น้อง ยังเบอร์พ่อใหญ่เชิญก็0908412309ครับพี่น้อง เอาแล้วก็มาที่อาจารย์เนี่ยนะครับอาจารย์เนี่ย เซียนบุรีรัมย์นะครับ อาจารย์เนี่ยเซียนบุรีรัมย์ก็จะมี เลขเด่นนะครับเลขเด่นก็จะมี2 1 6ครับพี่น้อง เลขวิ่งของพระเบิ้ลพระของอาจารย์เนี่ยกสิมีอยู่ที่เลข2กับ6ครับพี่น้อง จับคู่กันแล้วที่ได้อยู่ที่26 28 25 23 36 38ครับพี่น้อง เลขกสิมีอยู่6หางครับ ส่วน เลข3ตัวนะครับเลข3ตัวก็มีคือกันมีอยู่2หางครับพี่น้อง มีอยู่2หางก็สิมีอยู่ที่863กับ326ครับพี่น้อง อันนี้เลขของอาจารย์เนี่ยหรือเซียนบุรีรัมย์นะครับ หรือสิติดต่อ สอบถาม ครับ ติดต่อสอบถาม มาทางพ่อใหญ่เชิญก็ได้หรือทางพ่อใหญ่เนี่ยก็ได้ครับ ของเบอร์โทรของพ่อใหญ่เชิญก็จะมี0908412309ครับ เลขของเลข เบอร์โทรของ อาจารย์เนี่ยนะครับก็สิมี 0981467332ครับพี่น้อง ก็ติดต่อสอบถามอิหยังมาได้ครับบ่ว่าสิเป็นรายการ ทุกอย่างครับเป็นสะพานบุญหรือว่าสิเป็นจั่งใดหรือว่าสิสมทบทุน ไปสร้างอิหยังตรงนี้ก็สอบถามมาได้ครับ บัดทีนี้มาเข้าเรื่องของพ่อใหญ่เชิญครับเลขของพ่อใหญ่เชิญที่ว่าฝันมา ที่ว่าฝันเมื่อ ก่อนบ่แม่นหลังเลขสิออกนะครับหลังเลขสิออกงวดที่แล้วนะครับ ประมาณสัก2มื้อหรือ3มื้อนี่แหละ แต่ว่าพ่อใหญ่เชิญก็บ่ได้เอามาบอกผู้ใดเที่ย นะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่เชิญก็ได้ซื้อ รัฐบาลไว้แล้ว รัฐบาลก็สิมี ของพ่อใหญ่เชิญก็สิมี77ครับ พ่อใหญ่เชิญซื้อไว้แล้ว เลขที่ฝันก็ มันเป็นเลขคล้ายๆว่ามันเป็นเลข6ตัวนะครับเลข6ตัวเลยเลขเป็นคล้ายๆว่า เขียนเป็นกระดาษมานะแหมเขียนเป็นกระดาษมาอันนี้คำฝันเนาะอันนี้บ่แม่นว่า สิจับมาใส่กันบ่แม่นจังซั่นครับเลขฝันแท้ๆครับ ฝัน 100% ครับ พ่อใหญ่เชิญฝันแบบนี้แท้ๆก็สิเห็นมีเลข เลข6ตัวน่ะแหมแบบว่าลอตเตอรี่ไหมลอตเตอรี่มันมี6ตัวเนาะแต่ว่าพ่อใหญ่เชิญเห็นตัวหน้าตัวเดียวครับเห็นตัวหน้าตัวเดียวคือเลข7ครับพี่น้อง เลข7บัดที่นี่ เห็นตัวหน้าเลข7แต่ว่าอีก2ตัวน่ะอีก2ตัว บ่เห็น ครับอีก2ตัวบ่เห็นไปเห็นอีกที่หนึ่งตัวทั้งหลังเลย ทั้งหลังสุดเลย มีเลข ทั้งหลังสุดก็สิ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยครับ แต่ว่า หลักพันกับหลักหมื่นนี่บ่เห็นครับไปเห็นอยู่หลักสิบ หลักร้อยหลักหน่วยครับเป็น777ครับพี่น้อง พ่อใหญ่เชิญเห็นแค่นี้ ก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้คือกัน บางครั้งบางคราวมันก็บ่แน่ เลขตัวเก่านี่อาจสิมาก็ได้ครับเลข7อาจสิมาก็ได้ครับพี่น้องหรือบ่งั้นก็ ใครสิไปตีจังไดก็ไปตีเอานะครับเนาะ หรือสิไปตี7สิเป็น73 737 73อิหยังล่ะ มันตีกันได้หมดนะครับแล้วแต่สิไปตีเอาครับ มันก็บ่แน่กันคือกัน เมื่อครั้งหนึ่งเนาะเมื่อหลายปีมาแล้ว2 ปีละ2 ปีละพ่อใหญ่เชิญได้ไป สิเว้าให้ฟังนะครับพ่อใหญ่เชิญได้ไป คำชะโนดไปกับผู้เฒ่าหรือ แม่ของพ่อใหญ่เชิญนั่นล่ะ ส่วนหลายพ่อใหญ่เชิญก็บ่ค่อยได้ เล่นเลขเล่นอิหยังดอกก็อยากไปเบิ่งไปพาแม่ไปเที่ยวแม่ก็ไปหา รูป ต้นไม้เนาะรูปต้นไม้อยู่ที่คำชะโนดนะครับไปรูปแล้วก็ถ่ายรูปมาอิหยังมาเรื่อย โอ้ย ก็บ่เห็นว่าได้อิหยังก็บ่เห็นว่านั่น ว่าก็ว่าตัวนั่นตัวนี้ก็บ่เห็นว่ามีอิหยัง เผอิญว่าเมื่อยเนาะมื้อนั้นก็เมื่อยขับรถไปขับรถมา กลับมาถึงอยู่เลาะๆขอนแก่นนะครับ ก็อยู่ประมาณเขาสวนกวางประมาณนี้ล่ะมันสิมีปั๊มอยู่ปั๊มหนึ่งปั๊มปตท.เนาะ ก็เลย แวะ พักผ่อนแวะพักรถ ก็เลย พักรถอยู่หน้าเซเว่น พอดีว่ามัน มีพระอยู่องค์หนึ่ง ย่างเข้ามา ย่างธุดงค์ย่างเข้ามาเนาะ ย่างเข้ามามานั่ง รู้สึกว่าสิ ห่างจากพ่อใหญ่เชิญอยู่ประมาณสัก4 เมตรได้นะครับประมาณสัก4 เมตรห่างประมาณนั้น ก็นั่งอยู่ พอดีว่าทางพ่อใหญ่เชิญเนี่ยได้ชะโงกหน้าเบิ่งพระอ้าว พระพอดีก็เห็นพอดี ครับ พอดีก็เห็นพอดีเป็นพระบ่ทันเฒ่าปานใดดอกครับอายุในเกณฑ์ประมาณสัก45หรือ50หรือ55ประมาณนี้ นะครับอยู่ประมาณนี้ ยังบ่ทันเฒ่าปานใดครับ เป็นพระธุดงค์ก็หุ่น ท้วมๆดำๆครับแต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่ที่วัดใด นะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่เชิญก็บ่ได้ศรัทธาในตรงนี้ ศรัทธาพระปานใดเพราะว่า อยู่บ้านก็มีแต่พระมาหลอก ขอเงินมาอีหยังนั่นน่ะ บ่แม่นพระแท้แล้วมีแต่พระปลอมพ่อใหญ่เชิญก็คิดว่าเป็นจั่งซั้นเนาะ ก็เลยนั่งอยู่แป๊บเดียว พระองค์นั้นก็ เอิ้น พ่อใหญ่เชิญเข้าไปหา พ่อใหญ่เชิญก็พอย่างเข้าไปหาปั๊บบัดทีนี้ ทางพระ ทางหลวงพ่อเนาะก็เรียกว่า สิอยากได้น้ำ ในเซเว่นแต่ว่าเป็นพระเนาะเข้าไปในเซเว่นมันก็บ่เหมาะสม ก็เลยใช้ให้พ่อใหญ่เชิญเนี่ยไปซื้อน้ำนะครับซื้อน้ำกินนะครับน้ำกินน้ำขวดนะ ไปซื้อ บอกว่าอย่าเอาอันใหญ่เด้อนะอย่าเอาขวดใหญ่เอาขวดกลางขนาดกลางมันจะมี3ขนาดเนาะขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ ครับเอาขนาดกลางเอามาแพ็คหนึ่ง พ่อใหญ่เชิญก็ย่างเข้าไปซื้อในเซเว่นมา ปัจจุบันพ่อใหญ่เชิญก็พอมาถึงก็เอาถวายหลวงพ่อ หลวงพ่อก็สิควักเงินให้แต่พ่อใหญ่เชิญบอกว่าบ่รับได้บ่พ่อใหญ่เชิญขอเป็น ขอทำบุญร่วมกันนะครับขอทำบุญร่วมกัน แต่ว่า บ่รับเงินแต่ว่าขอถวาย เอาน้ำถวายพระ คือได้ร่วมทำบุญนำหลวงพ่อนะครับ บัดที่นี่ มี พอให้ไปแล้วก็ได้สอบถามกันได้ เล็กๆน้อยๆนะครับว่า พ่อใหญ่เชิญก็ถามว่าวัดอยู่ไสแต่ว่าพ่อใหญ่เชิญก็ถามแล้วจำบ่ได้ว่าอยู่ใดแต่ว่า เดินธุดงค์อยู่ แล้วก็ทั้ง หลวงพ่อก็ถามพ่อใหญ่เชิญว่าอยู่ใดบอกว่าอยู่แก่งค้อ เพิ่นก็บอกว่าเคยมาเดิน อยู่แถวนี้ ธุดงค์อยู่แถวนี้ แต่ก็บ่ได้สอบถามอิหยังต่อไปว่าวัดอยู่หม้องใดแด่อยู่อิหยังสนใจบ่เพราะว่าพ่อใหญ่เชิญก็บ่ได้สนใจเพราะว่า พระส่วนหลายที่เห็นมาน่ะโดนหลอกก็เลยเข็ดตรงนั้นครับ ก็เลยเข็ด บางทีเฮาสิทำบุญ ทำไปแล้วเท่านี้ก็สิเอาเท่านั้นเท่านี้ ก็สิเอา ค่ารถค่าลาไปพุ่นไปพี่มันบ่ใช่ ครับผมว่ามันบ่ใช่ตรงนั้นผมก็เลยทางพ่อใหญ่เชิญก็เลย บ่ค่อยศรัทธาปานใดที่ตรงนี้ ก็บ่ได้ว่าพระทุกองค์นะครับในประเทศไทยก็ว่าเป็นบางองค์นะครับบางองค์พระบางองค์หรือคนปลอมตัวมาเป็นพระนั่นล่ะต้องระวังไว้ตรงนี้ครับว่าพระแท้หรือพระปลอมนะครับ บัดที่นี่ พอคุยกันปั๊บก็เลยถามทั้งหลวงพ่อก็เลยถามพ่อใหญ่เชิญว่า ไปคำชะโนดได้อีหยังมาแด่ ตรงนี้ มันสะดุดใจพ่อใหญ่เชิญอีตรงที่ว่าไปคำชะโนดมา ทั้งๆที่ว่าพ่อใหญ่เชิญบ่ได้คุยเลยบ่ได้คุยบ่ได้ถามบ่ได้อีหยังเรื่องตรงนี้เลย เป็นหยังจังเพิ่นจังฮู้ว่าไปคำชะโนดมา นี่ตรงนี้ เพราะว่าตอนนั้นพ่อใหญ่เชิญนั่งอยู่ผู้เดียวทั้ง หมู่แม่หมู่หยังนี่ก็ไปห้องน้ำเบิดแล้วนะเหลือแต่พ่อใหญ่เชิญ รอผู้เฒ่าเนาะอยู่หน้าเซเว่น ก็เลย ก็บอกหลวงพ่อบอกว่าโอ้ยบ่ได้อีหยังจักโตบ่ได้อีหยังจักอย่าง ที่ อย่างนั้น เอาตัวนี้ไปซื้อเอาไป หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเอา28เด้อไปซื้อเอาเด้อ คือ28ตัวเดียวเขารอบ่มีกลับบ่มีหยังเลยเอา28ตัวเดียวเลย ครับ พอขึ้นรถมามันก็ได้ บอกทั้งแม่บอกทั้ง คนอยู่บ้านทั้งแฟนน่ะเนาะก็บอกว่า พระมาบอกแบบเนี้ย บอก28ก็บ่ได้สนใจดอกเพราะยังเช่นบ่ได้สนใจบ่ได้ศรัทธาตรงนี้แล้วก็บ่ซื้ออีกต่างหาก ครับ28พอ กลับมาถึง บ้าน เลขใกล้สิออกเนาะกลับมาถึงบ้านพอดี ทั้ง แฟนของพ่อใหญ่เชิญก็ได้ ไปซื้อเอาเลข28นี่ไหม หาซื้อลอตเตอรี่ก่อนได้28ได้มาหลายใบอยู่ครับ28แล้วบัดทีนี้ก็ซื้อ ใต้ดินว่าง่ายๆว่าซื้อใต้ดินเลย เราซื้อใต้ดินไป500บ่ หรือว่า500ประมาณนี้ล่ะเห็นบอกว่าประมาณ500นี่ล่ะ ซื้อไป500 28นะ ผลปรากฏว่า มันจะมีหลานอีกหลานน้อยเนาะน้องเพลงเนาะน้องเพลงที่ว่าออก ในคลิปก่อนๆนะครับคลิปก่อนๆของน้องเพลงตอนนั้นน้องเพลงอายุที่2 ขวบกว่าๆ ครับประมาณ2 ขวบนี่แหละ ได้ เห็นลอตเตอรี่เนาะเห็นแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่ พอแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่แผงบักใหญ่เด้บ่แม่นน้อยๆเด้แผงบักใหญ่เลย น้องเพลงเนี่ยไปหยิบเอา28มาให้ หยิบดึงเอามาเลย28เลยได้28มาอีก บัดทีนี้ทั้งปู่ของน้องเพลงคือน้องของพ่อใหญ่เชิญเอง ขอจักใบได้เอามาจักใบเอามาให้เอาใบใดก็ได้ที่มันถูกเด้อมัน น้องเพลงก็ไปหยิบเอา28มาอีก ครับไปหยิบมาอีก28อ่ะ ก็เลยได้อีก นะครับ งวดนั้นคือถือ28ก็เลยว่าบ่จักว่าสิไปตามหา หลวงพ่อองค์นั้นอยู่ใด ครับ บ่ฮู้เลยว่าสิไปตามอยู่ใด บ่รู้ ว่าอยู่หม้องใด แต่ว่าที่รู้ๆตอนนี้ก็คือว่าอยู่เขาสวนกวางประมาณนั้นล่ะ แถวๆเขาสวนกวางแต่ก็บ่รู้ว่าอยู่หม้องใดอยู่วัดใดก็บ่เคยได้ถามตรงนั้น ถามแต่ว่าอยู่ใดอยู่วัดใดก็จำได้อยู่ ที่แรกจำได้อยู่พอมาหลังๆจำบ่ได้แล้วว่าอยู่ใด เพราะว่าจิตใจของพ่อใหญ่เชิญบ่ได้ ตั้งไว้ตรงนั้นเนาะก็เลยบ่ได้สนใจตรงนี้ก็ถามเป็นแค่มารยาทแค่นั้นเอง นะครับ <laughs> ก็เว้ายาวไปครับพี่น้อง ก็มีเรื่องมาเว้าสู่กันฟังนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับพี่น้องที่พ่อใหญ่เชิญได้เว้าให้ฟัง พ่อใหญ่เชิญบ่ได้ถูกดอกแต่ว่าคนอยู่บ้านถูกครับ คนอยู่บ้านถูกเพราะว่า บ่ค่อยมีดอกที่ว่าพระธุดงค์สิมาบอกเลขแบบนี้ เพิ่นก็เลยทุ่มเอาเลยตัวละ500เลยได้500แล้วก็แถมด้วยลอตเตอรี่อีกหลายใบครับพี่น้อง อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเนาะ ครับ ก็จังไดก็กดติดตามนะครับทิ้งท้ายว่ากดติดตาม กดอย่าลืมนะกดกระดิ่งนะครับสำคัญเลยกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งให้มันสั่นซะก่อนทุก เขาเอิ้นว่ากดกระดิ่งทั้งหมดนะตัวข้างบนนะครับ ทั้งหมดนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ กระดิ่งมันก็จะได้สั่นแจ้งเตือน ว่าคลิปใหม่ลงมาแล้วจะได้แจ้งเตือนได้นะครับก็จะได้บ่พลาดคลิปหน้านะครับ พี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังแล้วเนาะคือ รอลุ้นเลขออกเท่านั้นนะครับว่าสิออกไปทางใดนะครับสิไปทาง พระอาจารย์อภิชัยหรือว่าสิไปทาง เซียนบุรีรัมย์หรืออาจารย์เนี่ย ครับหรือว่าสิมาทางเลขฝันของพญาเชิญหรือว่าสิมารวมกัน ทั้งสองอาจารย์ นะครับอันนี้ก็รอลุ้นกันครับวันที่1มื้ออื่นครับให้โชคดีมั่นหมานทุกผู้ทุกคนเด้อครับพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับถ้าแม่นผู้ใดเล่นก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางในการเล่น นะครับ เล่นให้มีสตินะครับบ่แม่นขายบ้านไปเล่นขายรถขายลาไปเล่นนะครับเล่นอย่าให้ลำบาก ครอบครัวนะครับอย่าให้ลำบากครอบครัวให้ครอบครัวอยู่ได้นะครับบ่แม่นไปทุ่มเอาจนหมดโตมันบ่แม่นครับเลขบ่มีใครฮู้ว่าเลขออกอีหยังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอให้รวยๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับแล้วก็สบายดีครับ